เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม Has Game ปังปอนมันอยู่กันในกับ Five Nights at Freddy ภาค สี่ Halloween Edition นั่นเองก็จะเป็นตอนสุดท้ายแบบตอนสุดท้ายจริงๆนะ ก็เปิดมาครับทุกคนอาจจะแปลกใจครับว่า เฮ้ย แล้วทำไมไอ้สี่ดาวนี้มันมาได้ยังไงครับ แล้วผมเล่น Nightmare ได้ยังไงครับ ก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้เล่นครับ เพราะว่า DLC นี่มันมันปลดล็อกเองครับ ส่วน Nightmare เนี่ยผมไม่เล่น เพราะว่าอะไรไปดูกัน นั่นแหละครับอย่างที่เห็นเลย มันโดน jump scare แบบว่า โอ้โหบ่อยมากครับก็เลยเอาช็อตสองอันก็ต่อแล้วกันมา แต่ว่าคราวนี้ครับในโหมด Halloween Edition เนี่ย มันจะมีตัวละครใหม่ แต่ไม่เชิงใหม่ครับ ตัวละครที่จะเปลี่ยนแปลงใน halloween นั่นเอง ไปไปดูที่ Extra กันนะครับ เดี๋ยวรอโหลดขึ้นโอเคมาแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห หลายอย่างนี่เยอะมากครับ แล้วก็จะมี cheat challenge นี่ครับ แจ็คโอบอนนี่ โอ้โห ดีไซน์นี่แบบว่า มันไม่ค่อยจะน่ากลัวนะ มันมันน่ารักมากกว่าครับ มันก็เท่ แจ็คโอชิก้าครับ โอ้โห จากคัพเค้กนี่กลายเป็นหัวฟักทอง วิน่ากลัวนะธีม halloween ครับ Nightmare Mangle โอ้โห น่ากลัวใช้ได้ Nightmare Fazbear นี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ Nightmare Balloon Boy และ Night Marionette ครับ ไป นี่ครับ โอ้โห jump scare Nightmare Mangle อือหือ น่ากลัวใช้ได้ครับ แจ็คโอชิก้า แจ็คโอบอนนี่ ไม่เห็นน่ากลัวเลยนะ มันน่ารักกว่า นี่ครับ นี่ Nightmare Freddy ไม่ได้เปลี่ยนอะไร Nightmare Fazbear ฟักทอง jump scare ขออีหัวฟักทอง Nightmare Balloon Boy โอ้โห น่าสนใจครับ มันจะมี cheat ด้วยครับ Blind Mode เอ้ย ไม่ดิ Challenge Blind Mode Mad Freddy Insane Foxy or Nightmare นี่ครับ Challenge นี้ เมื่อเล่น Challenge แล้วเนี่ย มันจะชนะได้ดาว มา นี่ครับ Nightmare Balloon Boy ไป ได้เวลาเล่นแล้วกัน แต่ว่ามันจะต่างคือเสียงหัวเราะของมันนะครับ ต้องฟังเสียงเดินไว้ นี่ครับ อือมันนั่งอยู่ไอเสียงหัวเราะนี่แบบว่ามันกลบเกลื่อนเนาะ กลบเกลื่อน นี่ครับ อือ เสียงเดินไว้ไม่ใช่โอ้โหใกล้เข้ามาแล้วครับ โอ้โหอุ้ยอุ้ยผ่านเฉยเลย เออโคตรง่ายว่ะไอไอ Nightmare Balloon Boy ไป เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะ นี่ครับ ชีต มี House Map House Map คือจะเป็น Radar Five Night Danger เนี่ย พอไปที่ประตูมันจะมีแจ้งเตือนนะว่า เอ้ย มันมาถึงแล้วครับ นี่ครับ Danger Five Night นี่ไม่เอาดีกว่า หรือว่าจะเอาดีวะ เอ่อ จะเอา Five Night ไหมเพราะว่ามันผ่านไปเร็วมาก ไป ไม่ต้องเอาดีกว่าไป เริ่มสตาร์ทกันเลย โอ้โห ไม่ต้องเอา Five Night ก็ได้แล้วครับ มันเร็วเกิน ไปมาดูกัน โอ้โห ตื่นเต้นเลย จะเจอกับตัวละครน่ารักกับธีม halloween ไป โอ้โห เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายครับ ผมไปกดบายหมดแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ตายแน่เลย เฮ้ย เดี๋ยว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  เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน มา นี่ โอ้โห นี่คือแมปครับ ไป นี่ โอ้โห ชิก้ากับไอ้ฟ็อกซี่ มันมาแล้วครับ มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยนายแม่ ไม่ดิแจ็คโอบอนนี่ ไหนดูสิ อุ้ย โอ้โห มันมาไวแฮะ สองนี้ก่อน โอเค ไหนดูแจ็คโอชิก้าสิ ไหน เอ้ย โอ้โห เห็นสว่างแล้ว อุ้ย อือหือ เฟรเดน เกือบลืม เกือบลืม เกือบยิบสองยิบสอง โอเค สองครั้งไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้นี่มาครับ นี่ครับ แจ็คโอมาแล้ว ชิก้า โอเค ไปไป เฮ้ย สองนี่ก่อน โอเค ไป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  ซอยฟ็อกซี่ดีกว่าไว้ โอ้โห ย้ายฟ็อกซี่มา ตีเท่าไหร่วะ มัน มันบางโอเคตีหนึ่งแล้ว มา โอ้โห ชิก้า ชิก้า อืมฮึหลังจากตีสี่เนี่ย ตีสี่ใช่ไหม ไนท์มาริโอเนนเนี่ยจะมาครับ โอ้ยจะเอาวันนี้มาแล้ว มาแล้ว ไหนดูสิ โอ้ยโหยมาพอดี สว่างจ้าเลยครับ แหม ไหนเรากดดู อืม จึ๊บ ใครมาก่อน มาก่อนเว้ย อ่า ใครมาก่อนเว้ย เฮ้ย แจ็คโอ ชิก้ามาก่อน ไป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  จึ๊บ อืม ออกไปออกไป เปิดไฟฉายรัวเลย เปิดรัว คือถ้า Nightmare Mangle มาเนี่ย มันจะมีเสียง มันจะมีเสียงของมันครับ เฮ้ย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 แจ็คโอบอนนี่มา เดี๋ยวส่องอันนี้ก่อน เฮ้ย โอ้ มันมาถึงแล้ว นี่ครับ แจ้งเตือนขึ้นมา ง่วงนอนเว้ย โอเค เฮ้ย แมงเกิลมา เอ้ย โอ้โห แมงเกิลมาพอดี ตีสองแล้ว ชึบชึบ ไปไป ไหนบอนนี่มายัง แจ็คโอ เฮ้ย แจ็คโอชิก้ามา สองหลังก่อน โอ้ มาถึงนี่นะครับ โอ้โห มาพร้อมกันครับ ชิบะแล้วมันมาพร้อมกัน สองไว้ โอเค สอง เอ่อ ซ้ายขวา ตีสามแล้วตอนนี้ ใครมาก่อนครับถึงนี้ เร็ว เฮ้ย ชิก้ามา อืมฮันแน่ ตีสามแล้วครับ เดี๋ยวตีสี่นี้จะเจอ เจอดีกับเข้ามา เจอดีเข้าแน่ ไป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  อุ้ยข้ามอันนี้เลย อุ้ย มายัง ใครมาก่อน ควรจะส่องไฟฉายซะ ตีสี่เร็ว ไหนตีสี่เร็วเข้าเร็ว ตีสี่ ไม่มาเว้ย อุ้ยตีสี่ครับอุ้ยโอเคมาแล้วมาตีสี่ โอ้โหเสียงกล่องดนตรีก็มา เว้ยเว้ยไปเลยไปเลยไหนสิ โอ้โห นายไนท์มาริโอเน็ตยังหลอนโอ้โห เออลองลองดูนี่สิครับคือตอนไอ้คืนที่ห้าเนี่ยไอ้แฟตแบนนี่มันเล่นยากครับและดูเสียงเดินครับและดูการเคลื่อนไหว ดูดิ เคลื่อนไหวซ้ายขวาซ้ายเนี่ยโอ้โหมันเล่นยากมากครับดูดิดูนะ อืมโอ้โหหลอนมาก เสียงหัวเราะนี่ครับมันอยู่ในตู้เสื้อผ้า บางที่ใช้เฟกลาวนี่หืม โอ้โหแล้วมันเปลี่ยนด้านหลัง อยู่ข้างหลังแทน จากตู้เสื้อผ้าไปอยู่หลังเตียงซะงั้น เฉย โอ้โห ไวมากให้ตีห้าแล้ว ปิดไว้ ชึบชึบ อุ้ย ปิดไว้ โอ้ย ง่วงนอน ชึบ โอ้โห นี่ครับ เฟกลาว ใช้เฟกลาวของจริง ของจริง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็ว ปิดไว้ โอเค ไปไปไปโอ้โห ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย นี่เฟกลาวอีกแล้วนี่ดูดิ ปิดกรอบไว้ ไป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  ซ้าย ปิดไว้ เป็นการใช้เฟกลาวที่ โอ้โห อันตรายมาก yes หกโมงเช้า แม่เราใช้ชีต นี่ใช้ชีตผ่านได้ครับ ไม่เห็นจะยากเลย ไหนดูสิ มันเหมือนเดิมแฮะ แล้วไอ้กล่องนี่มันมีอะไรครับ ไปถามคุณสกอต สกอตบอกไม่มีอะไรเลยครับ เพราะว่าเกมมันนานแล้ว ไป ก็ไว้เพียงเท่านี้กับ Halloween Edition นั่นเองนะ แต่ว่าคลิปนี้ครับมันยังไม่จบครับ เพราะว่าเราจะมาเล่น Nightmare แต่ว่า Nightmare จริงๆนะ มันอยู่ในภาคหลักของภาคสี่นั่นเองนะ คือส่วนตัวนี้ผมว่ามันเล่นยากมากครับ โอ้โห ดูนี่ครับเล่นโคตรยากมากครับ ตัวละครนี่แบบว่ามันจะมารัวเนาะ ผมก็เลยใช้การโกงก็ได้มา แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ต้องดราม่าก็ได้นะครับ เพราะว่ามันยากจริงๆ อยากจะดู Nightmare ไหม ไป ไปดู Nightmare แบบตัวเป็นๆกันมา ไป ไปชมกันได้เลยมา ไอ้นี่ครับตัว Nightmare โอ้โห ไอตัว Nightmare นี่แบบมันคือร่างแฟลชแบร์ครับ แต่ว่าตัวมันเป็นสีดำที่โคตรจะทำมึมทึม <laughs> ไม่อึมครึมมากครับ โอ้โห โหดมากจริงๆ นี่ตัวแฟลชแบร์กับไอตัว Nightmare ไป เราจะใช้ชีสดีกว่าครับ เอาให้หมดเลยครับ ไป โอ้โห ลองดูนึกภาพดิว่าไอ้ถ้าไม่ใช้โกงนี้ โอ้โห หนักหน่วงเลยครับ ขนาดคืนที่หนึ่งกับคืนที่หกนี่มันผ่านได้ แต่ว่าไอ้คืนที่เจ็ด ที่เจ็ดในแบบ Nightmare นี้ โอ้โห ยากเกิน ยากเกินนะ ไป นี่ครับ เปิด map เป็นที่เรียบร้อย Fast Nine เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนอื่นต้องหันหลังก่อน โอ้ย มันโหลดช้าจังวะ ไม่ มันตอนเริ่มคืน โอเค มันไปห้องครัวแล้ว ชิก้า ซ้ายซ้ายซ้ายกดให้หมดเลย เร็ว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  เฟดเฮ้ยเฟรดดี้เฟรดดี้โอ้โหดูดิมาบ่อย โอเค เดี๋ยวรอดูนะจับตาไว้ เฮ้ยฟ็อกซี่มาแล้ว อืมฟ็อกซี่มา ชึบอืมเปิดทิ้งไว้ เดี๋ยวรอมันมาก่อน นี่ครับ ชิก้ามาโอ้โห เราจะผ่าน Nightmare แบบด้วยโกนดีกว่า อย่าไปดราม่าครับไม่เป็นไรครับเพราะว่ามัน มันจบ part แล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหส่องไอ้ฟ็อกซี่ก่อน โอเคชิก้าชิก้า ชิก้า อือหือเสียงหายใจอย่างชัดเจนเลยเฮ้ย บอนนี่มาโอ้โหบอนนี่นี่ไวเกินดูดิ ไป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 เฟรดดี้เฟรดดี้อือหือสามตัวพร้อมกัน ดูดิมันไวมาก มันโคตรจะไวเกิน ไปไปส่องล้างไว้ ตีสามแล้วตอนนี้โอ้โห Five Night ผ่านไปไวจริงๆ ไปไปเจอกับไอ้ Nightmare ดีกว่า ตีสี่เร็ว ตีสี่เร็ว ไม่ยอมมาเว้ยไม่ยอมมาตีสี่เร็วเข้าเร็ว ชึบเปิดไว้ อ่า Nightmare มาแล้วครับ โอ้โหมาแล้วครับไหนดูสิโอ้โห หลอนจัดเลยโคตรหลอนมาก ชึบอืมปิดไว้ อุ้ยมันยังหลอนแฮะดูดิ ชึบ ปิดไว้ ไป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  ตีห้าแล้วครับโอ้โหตีห้าอย่างไว ไวเกิน ซ้ายขวาซ้ายขวา มันใช้ฟิกลาวด้วย โอเคไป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  ยุบอุ้ยอยู่หลังโอ้โหฮันแน่อยู่ด้านหลังครับ ซ้าย อ่าขวาขวาขวา ปิดไว้ ว้าว ผ่านไปไวมาก วู้ จบสักที แม่ผ่านไปไวจริงๆฮะ ผ่าน Nightmare แล้วโว้ย ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้กับ Five Nights at Freddy ภาค สี่ เป็นยังไงบ้างครับกับจบคือ Nightmare แต่ว่าจบด้วยการโกงนั่นเองนะ โอเค บอกเลยว่าผ่านไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจผมนะครับ ส่วนภาค ห้า กับภาค หก เดี๋ยวค่อยเล่นเดือนมกรานะครับ เพราะว่าผมก็ต้องไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าครับ แต่ว่าในตอนนี้ครับก็อีกวันปีใหม่แล้วนั่นเองนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่นภาค ห้า กับภาค หก นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านเพื่อนฝูงสุดหล่อ bye bye นะครับ